เก่งนักนะหนึ่งสองสามจูจู ว้า คิดว่าเท่เหรอ เหมือนเท่อะพนม หนึ่งสองสาม
ขอโทษครับ
ครับคนอะไรหมุนไปหมุนเอาพุงไปใส่มีดเขา <laughs> If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one. เฮ้ย เออ เออ เอออย่าทำกู ไม่เอาด้วยไม่อยากวิ่งไปหาใครก็ไม่รู้โอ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 ้ เออ เออ มามา มารับด้วงหน่อย ป๊าป๊า สอนหน่อย ข้าไม่คิดว่าคนอย่างเองจะมีเรื่องตีรันฟันแทง ก็น้าบอกว่า ต้องเตรียมตัวไว้ไงคะ แบบตอนเนี้ยไม่มีใครเล่นกับสภาแต่ตอนหน้าไม่แน่เขาบอกแบบนี้ เฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจะไม่ให้ความช่วยเหลือหน่อยหรอถ้าถ้าถ้าพ่อหนุ่มขอความช่วยเหลือหน่อย สอนหน่อยครับ
เกิดเป็นลูกผู้หญิงต้องมีบาดแผลมันเริ่มปกติ
ว้า โอ้ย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  เอ้ยทำไมมันก้มลงไปสิไอเลวเอ้ย
พาคนหลอนมาแล้ว อ่ะคนนี้แหละ
ช่วยที่เออใครอ่ะเอ้ยเกินไปหรือเปล่า
อ้าว
พี่โชว์เหรอ
อะไร
อ้าวใครอ่ะ
เอ้า ได้ดิเดี๋ยวนี้ลืมน้องแล้วดิ
ไอเนอร์เหรอ
เดี๋ยวนี้ลืมน้องแล้วดิ
<laughs> ไอเนอร์สอนหน่อยขอร้องว่าข้าอยากเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ว่ะ
ไหนจะ จะเล่นยังไง
อาจจะเล่นยังไงล่ะมันเล่นยังไงล่ะ
ไม่ผมว่าต้องถามพี่พี่จะเล่นยังไง
ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจ คือมันเพิ่งได้มาใช่ไหมแต่ว่ามันแทงใครไม่ได้เลยอะแล้วมันก็ตีตรงหัวแล้วมันก็ถีบอะ
ฮะ <laughs> พี่อย่ากดไวไปพี่ด้วง
คือยังไงอะ
พี่ต้องค่อยๆกดเป็นจังหวะ
กดแบบค่อยๆกดอะ
อ่ะพี่คลิกขวา spacebar
คลิกขวา spacebar
แต่อย่าอย่ากด spacebar ค้างเยอะนะมันมันจะเด้ง อ่ะแล้วพี่ก็กดแทงสวนสิพอหลบได้อะ อ่ะเออ
ไม่เข้าใจแทงสวนกี่ที
เออ แทงสวน ก็ไม่รู้อะก็แทง มันก็แล้วแต่มั้ง
ทำไม
อันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเล่นเชิง
เล่นเชิง
เอาแล้วพี่จะปล่อย spacebar ไหมอะ
อุ๊ยไอเร็วนี่ แล้วทำแบบเมื่อกี้ทำยังไง
ทำแบบไหนแบบเมื่อกี้
เขาอยากทำท่าเท่ๆแบบคนอื่นเขาทำอะ
เอ๊ะอย่างนี้นะ
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
อย่างนี้นะ
ไม่รู้
พี่พี่เอาพื้นฐานมันให้ได้ก่อนพี่ด้วง
เออก็พื้นฐานไงไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ต้องหมุนตัวแต่ว่าแบบแค่ทำให้มันติดท่าทำยังไงวะ
ถ้าอนิเมะใช่ไหม
เออ
มันเป็นความลับอะดิ
เอาเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
แต่แต่บอกอีกสูตร
เป็นเป็นความลับที่ทุกคนทำได้ทั้งเมืองยกเว้นกูนะ
ใช่
จริงเหรอ อ่ะงั้นไม่เป็นไร
แต่มันมีมีมันมีมันมีอีกวิธีหนึ่ง
อ่ะไม่เป็นไร
คลิกคลิกซ้ายค้างคลิกขวารัวๆเมาส์ซ้ายไง
ซ้ายอยู่ไหนอะทีเนี้ย
คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วขวารัว
เอ๊ะงงว่ะหนึ่งสองสามขวารัวๆ
ๆคลิกซ้ายค้างไว้แล้วขวารัว
<laughs> เห็นหรือยังไอ้โง่
ๆเข้าใจยัง
แม่ ลุกขึ้นมาสิฮะขออีกหนึ่งที <laughs> เท่ไหมแชทเท่ไหม
อ่ะไปลองอีกรอบหนึ่ง
อีทชื่อพี่สิ
เออ
<laughs> เขาอยากหลบได้
Chicane N.
หลบได้พี่ก็ต้องเล่นเชิง
เชิงอย่างนั้นเหรอ
อันนี้คือคลิกขวาเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ ขวาเฉย
แล้วถ้าจะหลบพี่แค่ spacebar พี่สังเกตมือเขาอะ ดูดูมือ
ๆมือข้างไหนมือข้างที่ถือหรือไม่ถือ
ดูดูมือฝั่งตรงข้ามอะ ทั้งสองข้างเลยอันอันเนี้ยคือไม่ได้กด spacebar แต่พอกด spacebar แล้วมือมันจะกางอย่างนี้ ลองดูดิ
ฮะกลางยังไงมันเหมือนกันน่ะ
ไหนอ่ะพี่คลิกขวาไว้เฉยๆก่อน
นี่ขวาเฉย
อ่ะแล้วก็กด spacebar ไปด้วย อ่ะเห็นไหมมือมันกางออก
ๆอ้าวไหนไหนเนอร์ทำดิ
เนี่ย เห็นไหมดูมือน้องดิ
อันอ่ะฮะ
ถ้าเขากางมืออ่ะแสดงว่าเขาตั้งการ์ดอยู่แต่ถ้าเขายกมือขึ้นอย่างเงี้ย
ไหนคือกลาง อ่ะ อ๋อก็รอเขาอ๋อ
แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งการ์ดแล้วก็
ไม่เห็นอุ้ย
แทงไปแค่นั้นแหละ
ได้
อ่ะพี่กดพี่กดให้มันเป็นท่าแทงซ้ายก่อน
<laughs>
ถึงไหนแล้วน่ะ
เนี่ยบอกเขาไปเลยครับน้อง
ก็พอถูๆไถ่ๆได้อยู่
อืม
สอนบุญลมเลยแล้วกัน อ่ะ กด A คลิกซ้าย ชิปด้วยนะเออ
เขาเก่งไหม
เออนั่นแหละ
เมื่อกี้คืออะไรอะ
นั่นแหละบุญลม อ่ะกดใหม่ให้ได้แบบเมื่อกี้อีกรอบ
แชทน้องเก่งไหม หนึ่งเราตั้งสมาธิมาก
อะไรแล้วโอ้โห
กดสิ กดสิ
แม่ เออ
ๆอ้าวก็นึกว่าจะลุกขึ้นมายืนอะ
เดี๋ยวมา ไปเอาข้าวไป
โอเค
พี่แฝกสอนกัน
เดินก่อนอย่าอย่าชิปค้างอย่าชิปค้างอันนี้อย่าชิปค้างอ่ะง่ายๆทำงี้ก่อน
ค่ะ
ที่เฉยๆใช่ไหม แล้วก็ชิป A แล้วก็คลิกซ้าย นี่จะเป็นท่าแบบนี้ อ่ะทำอันนี้ให้ชิน พออันนี้ชินเสร็จปุ๊บ
อ่ะ
พออันนี้ชินเสร็จปุ๊บใช่ไหมหนูค่อยกดคลิกขวาค้างแล้วกด
ครับ
spacebar ทีหนึ่งหรือสองทีก็ได้แล้วแต่หนู คิดภาพออกใช่ไหม
โอเคค่ะ
อ่า อ่าลองคลิกคลิกขวาค้างก่อน
เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย
หนูกดเร็วไป ไหนนำสิ
เนี่ยค่ะ
อ่ะไม่ต้องไงไอเราผิด เราอยู่เฉยๆก่อน อ่ะลำดับปุ่มนะ
ค่ะ
ลำดับปุ่มที่พี่กดคือพี่กดเฉยๆใช่ไหมแล้วพี่กด shift ก่อน shift ค้างไว้นะ
ชิป
อ่าแล้วกด
ค่ะ
A คลิกซ้าย มันจะได้ท่านี้ เห็นไหม
ค่ะ
พอได้ท่านี้เสร็จปุ๊บเราก็จำความรู้สึกนี้ไว้ปุ๊บแล้วก็กด shift A ที่ซ้ายแล้วก็กดเพิ่มเพิ่มเพิ่มจากคลิกซ้ายเสร็จใช่ไหมก็เขียนคลิกขวาคลิกขวาค้างแล้วก็กด space bar มันก็จะเป็นแบบ นี้เห็นไหม อยู่นิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆก่อนแล้วค่อยยืนนิ่งๆแล้วหันหน้าให้ตรงๆก่อน
เอ๊ะ
ไม่ใช่หนูยังไม่หนูยังหันหน้าไม่ตรงหนูชอบเป็นแบบนี้อ่ะทำให้ดูที่หนูกดอ่ะเป็นแบบนี้
ค่ะ
หนูว่าชอบกดแบบไปเลยอ่ะเข้าใจปะหนูต้องดูตัวท่าทางท่าทางด้วยว่าหนูหนูว่าศัตรูเราอยู่ตรงหน้าเราก็หันให้มันตรงหน้าก่อนแค่นั้นเอง
ค่ะ ฮึบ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 
อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าเริ่มได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ ฮึบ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 
อ่าเดี๋ยวไม่ยอมคลิกขวา space bar
เอ๊ะทำไมมันไม่ได้อ่ะ
อ่ะ จำอันนี้จด พิมพ์ Notepad จด
ค่ะ
หาอะไรก็จดมามาจด ง่ายๆอ่ะ เออ
ก็ได้
อ่า พี่อยากกด shift ก่อนถูกไหม shift เสร็จปุ๊บ พี่กด A คลิกซ้ายเพื่อแทง
ชิป ชิปเอ
ปุ๊บ แล้วคราวนี้กด
แชทจดให้หน่อย
shift อะยังไม่ได้ปล่อยนะแต่ A คลิกซ้ายอะพี่ปล่อยไปแล้วแล้วกดคลิกขวาค้างแล้วกด space bar เข้าใจไหม
ขอ ขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
อ่ะทวนใหม่อีกรอบนึงสมมติพี่ยืนเฉยๆอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
อ่า พี่กด shift ก่อนเนี่ย shift อะกดค้างไปเลยแล้วกด A คลิกซ้ายพอ A คลิกซ้ายเสร็จปุ๊บเราปล่อยแล้วก็มากดคลิกเราก็มากดคลิกขวา space bar ต่อ
ปล่อย
คลิกขวาค้างนะแล้วกด space bar ทีหนึ่ง
ค่ะแสดงว่าชิปยังอยู่เหรอ
อ่ะ ใช่แล้วถูกต้อง อ่ะทวนซิไหนพูดซิ ทวน
ชิปค้างแล้วก็ A คลิกขวา
A คลิกซ้าย A คลิกซ้ายบอก A คลิกซ้าย
ชิปค้าง A คลิกซ้ายปล่อยคลิกขวา spacebar
คลิกขวาอะไรคลิกขวาไงคลิกขวาค้างหรือเปล่า
คลิกขวาค้างไหม
เออคลิกขวาต้องค้างสิจดสิจด
ค้าง
จดจดแล้วท่องก่อน
ค่ะ
ต้องแล้วจำจำแล้วนำไปใช้
เฮ้ยต้องเจอแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว ชิป ค้าง
อ่า ไปต่อ
A
อ่าแล้วอะไรต่อ
คลิกซ้าย
เออแล้วอะไรต่อ
คลิกซ้าย ตอนนี้ก็คือชิปก็ยังอยู่
ต้อง
ชิปก็ยังอยู่เสร็จปุ๊บ ปล่อย A กับคลิกซ้าย
อืม
คลิกขวา ค้าง
อ่า
คลิกขวาค้าง
อ่า
ขวาค้าง แล้วก็ spacebar
แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบ อ่าอนิเมะไปเลยก็ติด
แอนิเม่
ขึ้นมา หมู แล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้ต่อให้ไม่ปั๊มเพลงมันก็ดูออกว่าเนี้ยบู เห็นไหม นี่จะเป็นแบบแบบนี้
ค่ะ
คำตอบคือแบบ นี้เห็นไหม
เอาจริงละ
ลองดูอ่ะยืนให้ทำยืนให้ทำเลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
อ่ะไม่ยอมกดคลิกขวาค้างอ่ะรู้เลย
ฮึบ ฮึบ
อ่าดีใจร้อนแหละใจร้อนแหละถ้าทำไม่ได้ปล่อยทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่
ปล่อยทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ
เออ
หนึ่งสองสามฮึบฮึบไม่ได้ หนึ่งสองสามฮึบ เออ
มาดิมาดิ ลองดูลองดู
หนึ่งสองสาม
บูทบูท
ฮึ
ใช้แทงตอนนี้แหละนี่ไง
ชู
เฮ้ย
ไอ้เมื่อกี้ทำได้เหรอ
ทำได้นี่ ใช่
หนึ่ง
เนี่ยจังหวะนี้แหละ
หนึ่ง หนึ่งสองสามฮึจู
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
เอ้าก็ทำได้นี่
จูมันไม่เห็นได้เลยอะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
จูหนึ่ง
เออนั่นแหละถูกถูกถูกโอ้โหมาถึงถูกแล้วลงมองยกไปก่อน
หนึ่ง สอง สาม จูหนึ่งสองสาม
ทำไม
หมุนดิหมุนได้ปะหมุนได้ปะ
หนึ่งสองสาม
ไป
ไม่เห็นได้เลยอะ หนึ่งสองสาม
เออถูกต้อง
เฮ้ย
อย่างเงี้ยถูกต้อง
เฮ้ยหมุนด้วย
เอ๊ะ แล้วมาเกิดอะไรกันขึ้น
แค่เอาเรื่องว่ะ
ทำไปได้ห้าที
หนึ่ง จูจูจู
เออ ยังไม่นับให้มันโดนก่อน แต่เก๊ถูกแล้วไม่นับ
จู จูจูจู
ถูกแต่กี้ถูก เออลืมไปพี่หันหน้าหลบกูด้วยว่ะอ่ะเอาใหม่อ่ะมาตรงนี้
หนึ่ง หนึ่งสอง อย่างนี้เหรอคะ
หันหน้าให้ตรงสิหันหน้าให้ตรงพี่เด็ก
เอาหน้าตรงกับหน้าเหรอ
ไม่ประจันหน้ารู้จักประจันหน้าไหม
หนึ่ง สองสาม
กระโดดหน่อยสิรอกระโดดกันดิ มาใหม่อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
จู
นั่นแหละถูกต้องมา อ่ะอีกอีกสี่ทีมา
หนึ่งสองสาม
เร็ว
จู
เออ
หนึ่งสองสาม
เร็ว
จู
เออนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
สามที
จูจูจู
เออถูกต้อง
หนึ่งสองสาม จูจู
ไอสองทีเออถูกต้อง
จู หนึ่งสอง จูจูจู
โอเคครบขออีกห้าทีเพิ่มฝึก
อยากให้พี่แซกได้ยินเสียง
อ่ะอีกห้าทีใหม่นับใหม่
มันมีตัวอยู่นิ่งๆให้ทำไหมคะ
ไม่กด ที พี ดับเบิลยู
กดอะไรนะคะ
ที พี ดับเบิลยู slash ที พี ดับเบิลยู
slash
แล้วก็ไปเขียนว่ามันเขียนว่า training boost ใต้ทางด่วนเห็นไหม
อ๋อ จี ที ดับเบิลยู หรือว่า ซี ที ดับเบิลยู
T ตัว T
อ๋อ T
O O สูง
slash slash อะไรนะคะ
T P W หนูต้องไปกินแบรนด์บ้างนะเนี่ยฮะ
อ๋อ T T W
นี่
เอามันไม่ใช่อ่ะ
นี่เข้าใจ
อ๋อ T P T P W แล้วไปที่ไหนนะคะ
ใต้ทางด่วนมันจะมีเขียนว่า training boost ใต้ทางด่วน
อ๋อเออโอ้ย
ตัวที่มันก้มๆอยู่ไหมนั่นแหละ
ไหนคะ
เห็นไหม
อ๋อ
อ่าหนูฝึกแทงมันวันละห้าสิบตัวขั้นต่ำไป
โอเคค่ะ ขอบคุณครับ
ทำทุกวัน
ขอบคุณครับ
อืมไปฝึก
<laughs> รอบนายรอบนายคุณเหินเหรอหนึ่งสองสามจูจูจูหนึ่งอ้าวหนึ่งหนึ่งสองสามจูจูจูหนึ่งเอาใหม่หนึ่งสองสามจูจูจูอ้าว
ลืมบอก
ได้ นี่ฮะ
ถ้ารู้ว่าทำไม่ครบหรือว่าอู้มีบทลงโทษ โอเค
ค่ะ
โอเคตามนั้น
ค่ะเอ้ยต้องห้าสิบติดต่อกันเหรอคะ
อ่าวันนี้ขอสักยี่สิบตัว
ติดต่อกัน
ทำ ใช่ตอนนี้แหละ
โอเคค่ะ ยี่สิบตัว
โดนแน่ โดนหักเงินแน่ขั้นต่ำเลยบอกเลยโดนหักเงินด้วย
ไม่เอา
นะไม่มีใครห้ามพี่ได้ด้วยบอกแค่นี้
ขอบคุณครับหนึ่งสองสามจูจูจูหนึ่งหนึ่งสองสามจูจูจูหนึ่งสองสามจูจูจูอุ้ยหนึ่งสองสามจูจูจูไม่ได้ว่ะ ตัวนี้มันอึดว่ะหนึ่งสองสามจูจูโทษทีพ่อหนุ่มทำไมมันไม่ตายอ่ะดองประจันหน้าแล้วค่อยหนึ่งสองสามจู้จู้จู้ทำให้ลบยี่สิบตัว ได้ เอาใหม่นะ ประจันหน้าหนึ่งสองสามจู้จู้จู้หนึ่งสองสามจู้จู้จู้ร้องอะไรอ่ะ อย่าร้องดิหนึ่งสอง
ขอโทษครับ
หนึ่งสองสาม
ขอโทษครับ
ครับ คนอะไรหมุนไป หมุนเอาพุงไปใส่มีดเขา <laughs> เก่งนักนะหนึ่งสองสามจูจู ว้า คิดว่าเท่เหรอ เหมือนเท่อะพนม หนึ่งสองสามจูจูจูเอ้ย หนึ่งสองสามจูจูจูอะไรอ่ะ
อุ้ยขอขอโทษครับคุณผู้หญิง
ไม่เป็นไรมากๆค่ะ ฮึม ฮึม ไอ้เรื่องแขน หนึ่งสองสามจูจูจูอ้าวไม่ใช่ละ หนึ่งสองสาม จูจู ฮิวจูจู
โทษครับ
ครับหนึ่งสองสาม กุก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  ต้องใช้อันใหม่ จูจูจูไม่ได้แล้ว ไอ้จูจูจูอ่ะมันทำให้เราอ่ะไปรวบจังหวะนึกออกไหมแชท มันไม่ได้แล้วเมื่อกี้ มันมันมันทำให้เรารวบจังหวะเราต้องใช้อีกแบบหนึ่ง หนึ่งสองสามกุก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  อ้าว
โทษครับ
ครับบงเข่ง หนึ่งสองสาม
ขอโทษครับ
ครับ คนอะไรหมุนไปหมุนเอาพุงไปใส่มีดเขา หนึ่งสองสามจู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 เอ๊ะเอาเป็นไหนนึงนะหนึ่งสองสามกุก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  อะไรวะกูเป็นอะไรอ่ะ
ขอโทษครับ
อ๋อ ครับ
<laughs> ทำติดบ้างไหมครับ
อืม
ไอ้ด้วง
นะ อึดดออึดดอหนึ่งสองสามกุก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  หนึ่งสองสามกุกกุกกุก ข้าไม่ไหวข้าต้องไปเข้าเฝือกนิ้วก้อยแล้วอ่ะ
ทำไมวะ
ข้าเมื่อยนิ้วก้อยข้าไม่ไหวไม่ไหว หนึ่งเอามา อย่า อย่าเว้ย เอ้ย เอ้ย เข้าไปแล้วนะ อุ๊ย ขอบคุณครับ
เจอกันแอร์ดรอป
เสีย
เจอกันแอร์ดรอป
สิเออเจอแน่ปิ๊งปิ๊งนะ